เอาละครับคุณผู้ชมครับกลับเข้าสู่ช่วงคนพ้นทุกข์นะฮะอย่างที่บอกเนี่ยพอมีของเล่นแล้วก็ดีนะอาจารย์ต่อไหมเอา SMS ก่อนวันนี้ส่งมาแป๊บเดียว
ครับ ฮะ
ไม่น่าเชื่อรายการเช้าๆเนี่ย SMS มาแป๊บเดียว200
ครับ
SMS แล้ว
ครับ
นะฮะแสดงว่าก่อนจบรายการผมขอ 1,000 SMS ช่วยกันนะแฟนๆของเราฮะอาจารย์มันไม่ไปแล้วครับเอางานเข้าฮะ
เอาฮะ
มาแล้ว <laughs> โอเคฮะต่อไปครับอาจารย์ครับคุณดนัย
ครับ ครับ
อินจีนะฮะเกิดวันพุธปีขานนะฮะ25
ฮะ
เดือน 10 เดือน 12 2517 อายุประมาณ2517
พศอะไรนะฮะ
ก็ประมาณ 38 ปี
38 ปี
39 เกิด6โมงเช้านะครับอาชีพที่ทำอยู่ดีไหม จะทำไปตลอดได้ไหมและจะสร้างครอบ ไหมและนิดเดียวฮะอาชีพที่ทำอยู่ดีไหมจะทำได้ตลอดไหมอาจารย์เชิญครับคุณดนัย
สำหรับเดือนเดือนปีเกิดของคุณนั้นนะครับคุณนาย
ครับ
คุณมั่นใจครับคุณทำได้ประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนนะฮะโดยดวงชะตาชีวิตของคุณเพียงแต่คุณคิดบวกทำบวกและมีความพยายามมานะมากขึ้น
ครับ ครับ
มั่นใจตัวเองอย่าไปฟังคำพูดของคนอื่นรับรองว่าคุณไปได้อย่างแน่นอน
อ่าฮะ ครับผมแม่เยี่ยมอาจารย์ชัดเจนนะ
ครับ
อีกสักหนึ่ง SMS นะ เป็นผู้หญิงอาจารย์วันที่9เดือน5ปี 2529นะครับ
ปีพศ 2029
ส่วนผู้ชายนะ อาจารย์นะส่วนผู้ชายเกิดวันที่15เดือน7ปี2507นะฮะอาจารย์ห่างกันประมาณ22ปี นะครับมีโอกาสเลิกกันไหมอุ๊ยตายตาย
ในดวงเนี่ยบ่งบอกได้เลยนะครับว่าค่อนข้างจะเหนื่อยสำหรับการคบหาเนี่ยนะครับเพราะว่าทัศนคติไม่ลงเอยกันทุกสิ่งทุกอย่างว่าจะเลิกหรือไม่เลิกเนี่ยขึ้นอยู่ตัวคุณสองคน
เอาเหรอ ครับ ครับครับ
นะครับเพราะว่าเราต้องยอมรับอย่างนิดนึงว่าเรื่องเล็กๆน้อยๆบางครั้งก็ยังมีปัญหาเลยนะครับเราก็พูดตามจังหวะชีวิตของเขานะฮะ
ครับอาจารย์
ก็บอกว่าทุกอย่างขึ้นอยู่คุณสองคนว่าจะปรับตัวเองให้ได้มากยิ่งขึ้นหรือไม่เพราะมินั้นค่อนข้างจะยากที่จะไปกันต่อ
ครับ ครับ ครับผมไม่ได้อาจารย์ก็แต่เขาอยากจะเลิกกันอยู่แล้วนะ
ค่อนข้างเหนื่อย ครับเพราะว่าถ้าเลิกก็คือไปแน่นอน
ชัดเจนอาจารย์
ครับ
นะไม่ยื้อไม่อะไรด้วยอ่ะอีกที่หนึ่ง
ครับ
SMS คุณสุชาดาฮะ1 กุมภาพันธ์ 2528 เวลาบ่ายโมง48 นาทีนะฮะเกิดจังหวัดตราดอาจารย์การงานกับความรักครับผมช่วงนี้ครับอาจารย์
ครับ ครับ ปีพศอะไรนะฮะ
ปีพศ 2528
โอเคนะครับเกี่ยวเรื่องความรักนะครับในดวงของความรักคนที่เกิดวันนี้เป็นคนที่เอาแต่ใจตัวเองดังนั้นความรักเพียงคุณปรับตัวนิดนึงความรักก็จะไปได้ดีถ้าแอบชอบใครอยู่ก็ถือว่าโอเคมีความมีโชคที่จะได้เรื่องของความรักส่วนเรื่องของการงานก็ถือว่าไปได้อยู่ระดับหนึ่งแต่ถ้าถามว่าจะ
นะครับ อ่ะฮะ ครับ
work เต็มที่ 100% ไหมไม่ถึงนั้นนะครับนะฮะ
ครับผมชัดเจนฮะอ่ะสายสดมาแล้วนะฮะมาตั้งนานแล้วด้วยคุณทิพย์สุดาจากสมุทรปราการสวัสดีครับ
ค่ะ จะดูวันเดือนปีเกิดให้หลานหน่อยอะค่ะ
ฮัลโหลจ้า
เขาเกิดวันที่ 21 ธันวานะคะ
น้องๆขอเปิดมอนิเตอร์ขอเสียงดังนิดนึงครับ
ค่ะ
ฮัลโหลจ้า
การเกิดวันที่ 1 ธันวาคมนะคะ 2532 ค่ะ
1 ธันวาคม 2532 นะครับ
โอกาสเขาจะไปเรียนต่อต่างประเทศมีไหมคะปีมะโรง
เดี๋ยวเปิดไพ่
ชัดเจน
ค่ะ
ประกอบด้วยกันนะครับ
ค่ะ
นะฮะด้วยไพ่ตัวนี้นะครับนะฮะ5ถ้วยนี้นะครับนะฮะบ่งบอกได้เลยว่าคุณติดขัดมีอุปสรรคอยู่ครับนะฮะต้องระวังเกี่ยวเรื่องของเอกสารเรื่องต่างพวกนี้ให้ดีนะฮะ
อืม
ค่ะ
เราไปดูตรงนี้รายละเอียดนิดนึงเพราะว่าคุณเองก็วิตกกังวลอย่างนี้อยู่แล้วใช่ไหมครับน้อง
ค่ะค่ะ
อืมอืม
นะฮะคุณทิพย์สุดา
ค่ะ
อืม
นะฮะต้องบ่งบอกได้เลยครับว่าช่วงนี้มันมีปัญหานะฮะ
ค่ะ
สำหรับไพ่5ถ้วยและบ่งบอกถึงวันเดือนปีเกิดของคุณด้วย
อืมอืมอืม
นะฮะ
ค่ะ แล้วจะพ้นเมื่อไหร่ฮะไอ้ที่ว่าอุปสรรค
ครับ
คือพ้นเมื่อไหร่ขึ้นอยู่ทางตัวของคุณทิพย์สุดาด้วย
อืมอืม
คุณทิพย์สุดาก็ต้องหมั่นดูตรวจนี้ตรงนี้นิดนึงเรื่องเอกสารต่างๆถามว่าชงไหมตัวดวงของคุณก็รู้ตัวอยู่แล้วว่าเรื่องของเอกสารเรื่องของ ไม่ว่าจะการันตีเรื่องต่างๆเนี่ยมันมีปัญหาอยู่ใช่ไหมครับ
ค่ะค่ะ
อืมอืม
นะฮะคือสิ่งนี้คือเราต้องระมัดระวังถามว่าพ้นไหมคือหนึ่งเราทำใจส่วนสองคือทำบุญนะฮะเพื่อเป็นการเสริมดวงชะตาชีวิตให้กับตนเองทำบุญด้วยลักษณะของความพอเพียงเช่นทำบุญด้วยการจิตดีคิดดีแผ่เมตตาให้คนที่ด้อยโอกาสกว่าคุณก็จะประสบความสำเร็จได้มากยิ่งขึ้น
อืม อืม
คืออย่างนี้นะคะอาจารย์อันเนี้ยหนูดูดวงให้หลานหนูอะตอนนี้ท่านเขาบวชอยู่อะเป็นพระแล้วอะค่ะ
ก็ไม่ทราบว่าคือในช่วงดวงชะตาเนี่ย
ค่ะ
ของหลานเนี่ยฮะค่อนข้างจะติดขัดอยู่ไงฮะ
ค่ะค่ะ
อืม
ถ้าเขาบวช3 เดือนเนี่ยจะพ้นไหมคะหมายถึงว่า
อ๋อบวชอยู่3 เดือน
ก็มีโอกาส
แล้วจะให้เขาไปเรียน
จะพ้นไหม
นะครับก็มีโอกาสนะครับแต่ต้องบอกนิดนึงว่าผมยังบอกเอ๊ะทำไมคุณทิพย์สุดาบอกอายุ20
ต่อปริญญาโท ค่ะค่ะ
กว่าทำไมเสียงเริ่มไปเยอะ
ใช่ใช่ใช่ค่ะดูให้หลานกำลังเป็น
เห็นไหม
ครับ
พระอยู่อะเพิ่งบวชให้
นะครับคือวันนี้คือนายที่ผมบอกว่าก็ยังติดขัดอยู่ก็โอเคตรงสิ่งนี้
เหรอคะเพราะดวงเขาไม่ค่อยดีก็เลยให้เขาบวชอะไรอย่างเงี้ย
ก็โอเคเป็นสิ่งหนึ่งที่ช่วยมัน
ค่ะ
รู้สึกว่าจะช่วยได้นะครับเพราะในดวงเขามาครั้งหนึ่งเริ่มแบบเหมือนว่า
ค่ะค่ะ
ค่อนข้างจะวิตกกังวลหรือเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีความอีโก้ของตัวเองสูง
อืม
ค่ะค่ะ
อืม
นะฮะ
ค่ะ
ดังนั้นก็เคยลดละตรงนิดนึงแต่ทุกสิ่งทุกอย่างก็ต้องบ่งบอกได้ว่าคุณทิพย์สุดาก็อย่าไปลักษณะของการว่าตั้งความหวังหรือเป็นลักษณะของกดดันกับเขามากเกินไป
อ่าค่ะ ค่ะ
อืม
และเขาจะมีโอกาสที่ดีโปรดให้เขาใช้ชีวิตด้วยลักษณะว่าสบายๆดีกว่า
ค่ะ
ฮัลโหลครับ
ค่ะค่ะค่ะ งั้นขอบคุณมากนะคะ
ครับยินดีครับ
ครับครับผมนะนี่ฮะก็อย่างว่านะอายุเหมือนใจนี่เนาะก็อย่างที่บอกก็คือเป็นของหลานที่บวชอยู่นะครับอย่างที่บอกนะอ่ะ
ครับ ครับ ครับใช่ฮะ ครับ
นะครับอาจารย์นี่คือไพ่ของอะไรฮะอาจารย์เพิ่งเห็น
ไทยรอยัลฮะนี่เป็นไพ่นะครับเป็นไพ่ของคนไทยตัวใหม่ครับ
คือ ตัวใหม่ครับอ๋อเหรอฮะอาจารย์ ก็ชัดเจนก็สื่อความหมายได้เหมือนกันนะอ่ะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราพักเบรกสักครู่ฮะเพื่อเคารพธงชาติเดี๋ยวกลับมาต่อครับ
ครับ